กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะอยู่กับนี่เลยนะยาสีฟันสมุนไพรตา G Herb นะฮะ
อืม
อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าใช้จริงนะฮะและที่สำคัญกินปากหายแน่นอนครั้งแรกก็กินปากหายแล้วนะฮะเพราะว่ามันจะมีความเย็นมีความเป็นสมุนไพรนะฮะแต่คุณใช้นิดเดียวนะคุณไม่ต้องห้ามคุณห้ามใส่เต็มแปรงนะคะ
ครับ อืม
คุณห้ามใส่เต็มแปรงนะคุณใส่แค่เมล็ดถั่วเขียวก็พอนะคะหรือว่าเม็ดไข่มุกเล็กๆก็พอแล้วนะคะ
อืม อืม
แล้วก็หมดปัญหาฟันผุนะคะคราบหินปูนนี่หลุดแน่นอนหลุดแน่นอนเพราะว่าพี่เต๋าที่จะมีหินปูนเยอะมาก
ครับ อืม
เพราะว่า เวลากินอะไรเข้าไปสักแป๊บหนึ่งหินปูนจะมาแล้วแล้วพอใช้ตัวยี่ห้อไหนก็แล้วแต่หินปูนไม่เคยหายแต่พอใช้ไอ้ตัว G Herb เนี่ยหินปูนหายนะคะแล้วก็คนที่มีปัญหาในเรื่องของการดื่มชากาแฟแล้วก็สูบบุหรี่ยิ่งต้องใช้เพราะว่ามันต้องใช้ยาสีฟันที่มันรักษาเฉพาะที่เฉพาะจุดนะฮะ
ครับ
1กล่อง120กรัมใช้ได้3เดือน
อืม
เราตีไปว่า1คนก็คือ1หลอดแล้วกันนะคะ
อืม
ราคากล่องนึงเนี่ยโอ้ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าถูกกว่าที่ขายอยู่ตามร้านสะดวกซื้อที่เป็นยาสีฟันเฉพาะที่เฉพาะทางด้วยค่ะ
วันนี้นะครับ1กล่องขนาด120กรัมใช้ได้ 2-3 เดือนราคา230 บาทส่งฟรีโปรนี้สำหรับคนพร้อมโอนนะฮะ
โอนไป230เขาก็ส่งให้คุณฟรี
ส่งฟรีเลยแต่ถ้าอยากจะได้เก็บปลายทางมีไหม
นี่
นี่นะครับเราขอเพิ่ม30 บาทนะครับก็เพิ่มไปนะฮะใครอยากจะได้โปรหรือว่าสะดวกแบบไหนอยากจะโอนเลยหรือปลายทางได้หมดเลยติดต่อไปที่เบอร์นี้นะครับ0957184624 คุยรายละเอียดได้หรือที่
ฮะ
LINE แอดโค้ชสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาตรงนี้ได้เลยครับ
ค่ะนะคะอ่ะมากันต่อเลยค่ะ
นะครับไปดูข่าวบันเทิงแต่ผสมการเมืองกันนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะการเมืองร้อนละอุครับพระเอกดังเชียร์ออกหน้ากอดคอบิ๊กหยมนะฮะการเมืองเนี่ยตอนนี้เขาก็จับตาดูกันอย่างใกล้ชิดในหลายๆแบบหลายๆรูปสไตล์กันไปแต่ว่าการเมืองร้อนระอุมากนะ
ค่ะ ค่ะ
จับตาอย่างใกล้ชิดเมื่อบิ๊กหยมครับอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ค่ะ
เลขาธิการพรรคไทยภักดีครับได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน
ค่ะ
Facebook ส่วนตัวนะครับก็เป็นภาพที่คู่นี่กับคนนี้ครับคุณนกนะฮะฉัตรชัยเปล่งพานิช
อื
นักแสดงชื่อดัง
มพระเอกอดีตพระเอกชื่อ
โดยระบุ อดีตพระเอก
อดีตพระเอกผู้จัดละคร
บอกว่ากระผมนะฮะฉัตรชัยเปล่งพานิชเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนนะฮะราชวิทยาภปรราชวิทยาลัยรุ่นที่ 9 ราชวิทยาลัย
ราชวินิตหรือราชอะไรนะ อ๋อเหรอ
รุ่นที่ 9 เพื่อนร่วมรุ่นนะฮะพลตำรวจโทชาญเทพนะฮะเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเลขาธิการพรรคไทยภักดีขอแรงใจพี่น้องชาวไทยและศิษย์เก่านะครับทุกรุ่นเลยมาช่วยกันสนับสนุนพรรคไทยภักดีได้ก้าวอย่างมั่นคงนะครับ
ค่ะ
โดยเริ่มต้นนะฮะก็บอกว่านี่เลยจากพี่น้องเขต9ชาวหลักสี่จตุจักรครับที่จะออกมาเป็นพลังสำคัญในการเลือกตั้งซ่อมครับเขาเรียกว่าเลือกนะเพิ่มเติมคนดีเข้าสภานะฮะนี่เลยนะครับบอกพรรคไทยภักดีวันที่30มกราคม65ไปเข้าตรวจสอบคอร์รัปชันส่งเสริมคนเก่งคนดีและรักษาตั้งมั่นในสถาบันพระมหากษัตริย์ให้ดำรงสืบไปนะครับนี่เลยนะฮะ
แล้วโอมอยู่เขตไหน
บ้านอมเหรอ
เออตามบัตร
บ้านหรือที่นี่
ประชาชน
บัตรประชาชนอยู่สุพรรณไม่ได้อยู่นี่
อ๋อก็ไม่ได้เลือกเนาะ
ไม่ได้เลือกไม่ได้เลือก
ไม่ได้เลือกเนาะ อืมแล้วกลับไปสุพรรณได้เลือกไหม
ก็เลือกก็มีเลือกก็เลือกสสไง
อืม เลือกคนเดิมๆพรรคเดิม
มันก็มีเดิมๆมันก็มีแต่ตอนที่กลับไปเลือกตอนนั้นอะ
ๆอืม
ที่บัญชีรายชื่อเนาะแล้วก็มีพรรคก็ทั่วประเทศเราก็รู้กันอยู่แล้วมีพรรคอะไรกันบ้าง
อืม
ส่วนใหญ่ก็นั่นแหละครับ
อื
ในพื้นที่
ม
มันก็ต้องเลือกคนในพื้นที่ด้วยแต่อมไม่ได้เลือก
ค่ะ ค่ะ อืม
กาบัตรเสียไป
อืมทำไมไม่ฉีกล่ะ
ฮะ
มึงจะได้โดนรวบ
ไม่ต้องฉีกแล้วแค่กาว่าเราไม่ประสงค์
<laughs> ใช่ไหมรัน
ลงคะแนน
ฉันไม่ยอมอีกแล้วมันก็หล่นรวบเดี๋ยวกูไปทำข่าวเองเลย
พักก่อน
มันไม่ใช่มันเขายังไม่ใช่เออ
พัก ฉีกโชว์มันไปเลย
เออนั่นแหละ
แควก
มึงโดนรวบเลย
รวบเลยตรงนั้นแล้วตำรวจอยู่4-5
เออ
คนนั่นน่ะ
ตำรวจรวบมึงเลยอีโอม
ทำแบบนั้นไม่ได้นะมันผิดนะคุณผู้ชมนะฮะ
ลากยาววิลเลจเลย
ลาดยาวนะเธอ
เออ
นะฮะเอาละครับเราไปดูนี่นะครับพี่หนุ่มกรรชัยขอตรวจฉี่แขกรับเชิญที่รายการโหนกระแสกรณีชักดาบค่าน้ำมันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือจากกรณีรถเก๋งสีเขียวครับจอดเติมน้ำมันแล้วก็ชักดาบขับรถหนีไปมีการเอาภาพจากกล้องวงจรปิดไปโพสต์ในโซเชียลเพื่อหาเบาะแสก่อนพบว่าเจ้าของรถคือคุณบอลนะฮะหลังเด็กปั๊มติดต่อบอลไปก็ตัวก็ได้โอนเงินคืนแต่คลิปเนี่ยไม่โดนลบทำให้บอล โทรศัพท์เนี่ยไปข่มขู่ลั่นถ้าไม่ลบเดี๋ยวจะอุ้มไปกระทืบนะฮะโดยเมื่อวันที่
อืม
27 มกราคมครับในรายการโหนกระแสเมื่อวานนี้เองเนี่ยนะฮะก็ต้องยอมรับว่าได้มีการพูดคุยกับคุณชื่อว่าลุงดำครับเป็นพนักงานปั๊มน้ำมันหนุ่มพลเมืองดีคุณเบียร์ผู้อยู่ในเหตุการณ์และคุณบอลเจ้าของรถสีเขียวที่เขาว่าชักดาบไปเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็มีคุณโด้ครับเพื่อนสนิทคุณบอลนะฮะแล้วก็คุณฝ้ายพี่สาวคุณบอล
ค่ะ
จากกรณีขับรถสีเขียวไปเติมน้ำมันแต่ไม่ยอมจ่ายกระตังและขับรถชิ่งหนีออกไปก่อนจะถูกพลเมืองดีรวบตัวแล้วก็เกิดการทะเลาะวิวาทกัน
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
คุณบอลนะครับเจ้าของรถสีเขียวเปิดใจแบบนี้ในรายการกับพี่หนุ่ม
ค่ะ
ตอบคำถามไม่ค่อยจะรู้เรื่องเขาบอกมาแบบนี้นะ
ค่ะค่ะค่ะ
ลักษณะถามคำตอบคำแล้วก็มีอาการมึนๆ
ค่ะ ค่ะ
พี่หนุ่มถามแบบปุ๊บแล้วคุณบอลก็มาเฮ้ยถามอะไรนะเนี่ยประมาณนี้นะฮะ
เออเออ
โดยขอโทษกับสิ่งที่ทำกับลุงพนักงานแล้วก็ไปข่มขู่ทะเลาะวิวาทครับส่วนสาเหตุที่ไม่จ่ายเงินบอลบอกว่าผมไม่มีกระตังอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ได้เหรอแม่ไปเติมน้ำมันแล้ว
น้ำมันจะหมดแล้วไง
โอ้ย
เดี๋ยวต้องเข็นไงเติมก่อนแล้วค่อยไปจ่ายที่หลัง
ได้เหรอวะอย่างนี้มันไม่ได้นะแม่
ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ
ขณะดำเนินรายการเนี่ยคุณบอลรถเขียวเนี่ยไม่สามารถตอบคำถามได้อย่างเป็นธรรมชาติทำให้คุณหนุ่มกรรชัยผู้ดำเนินรายการถามหลายครั้งบอกด้วยว่าผมว่าคุณมีอะไรแปลกๆตอนนี้ พี่หนุ่มบอกผมว่าคุณมีอะไรแปลกๆตอนนี้
เออ
พร้อมทั้งถามทีมงานว่าบอลเนี่ยเป็นแบบนี้ตั้งแต่ที่ลานจอดรถหรือเปล่า
เออ
ถึงก็ไปปากว่าทำรายการสดเนี่ยผมต้องเจออะไรแปลกๆเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเหนื่อยใจเหมือนกันพูดไม่รู้เรื่องจนต้องเชิญพี่สาวคุณบอลขึ้นมาพูดคุยด้วย
เออ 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 เออ
ก่อนขออนุญาตตรวจฉี่หลังจบรายการ
ค่ะ
ขณะที่คุณฝ้ายครับพี่สาวคุณบอลเนี่ยคุณผู้ชม
ค่ะ
ก็บอกว่าขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วกัน
ค่ะ
พร้อมยอมรับว่าน้องชายเนี่ยเมานะในวันนั้นแต่ไม่รู้ว่าเมาอะไร
ค่ะ โอ้ย
อุ๊ยทำไมพี่พูดอย่างนี้ล่ะคะ
โอ้ย น้ำท่อมหรือเปล่า
แต่ไม่รู้ว่าเมาอะไรเพราะอยากให้ไปรักษาอาการที่เป็น
ค่ะ
รักษาอะไรวะนะแม่
เดี๋ยวนะเมาก็รอสั่งเมาสิทำไมต้องไปรักษาล่ะ
นั่นน่ะเต
ฮะ
ทั้งนี้หลังจากจบรายการโหนกระแสครับคุณบอลรถเขียวก็ไปตรวจฉี่และล่าสุดผลออกมาปรากฏว่าฉี่เป็นสี
อืม
ม่วง
อืม
รถก็เขียวเยี่ยวม่วงได้ไง
อืม
แล้วก็พบสารเสพติดในร่างกายด้วยนะครับนำมาคุณผู้ชมอาจจะแบบเมื่อวานอาจจะดูไฮไลท์กันหรือเปล่าแต่ว่าเรานำมาเล่าให้กันถ้าใครอยากดูเต็มก็ไปดูที่โหนกระแสเลย
อื ม ค่ะ
รับรองว่าสนุกแน่
ใช่ค่ะ
คุณจะสนุกปนหงุดหงิดปนรำคาญปนแบ
เออ
บ สงสารพี่หนุ่ม
อืม
<laughs> อยากจะแจกยาไมเกรนพี่หนุ่มสัก5 เม็ดที่พี่หนุ่มกิน
เออ
เลยพี่หนุ่มพักผ่อนไม่ต้องมาทำรายการอ่ะ
แกพักไม่ได้แกเพิ่งไปพักมา
ใจจะขาดแล้วตอนพักไปตอนนั้นนะที่กักตัวนะฮะ
เออ นะคะ ก็ ถ้าฉี่เป็นสีม่วงก็คงจะเสพ
ก็ต้องนั่นแหละก็
เป็นผู้เสพนะเขาไปบำบัดนะคะ
ใช่ ครับ
อย่างโอมเนี่ย
นำมาอีกอย่างโอมอีกแล้วเหรอเรื่องนี้ยังวนไปที่
สมัยก่อนฉี่เป็นสีรุ้ง
ฉี่เป็นสีลุงสิเพราะทำไม
เป็นรักร่วมเพศ
โอ้โหฉี่เป็นสีลุงนี่
เป็นสีรุ้ง
ออกมาเขียวบ้างแดงบ้างส้มบ้างแสดบ้างชมพูบ้างไง
ลุง
รวมออกมาเป็นสีลุงเลยอะ
ลุงเลย
เหยียดแค่
นะคะ ตำรวจเขาก็เลยพาไปบำบัด
บำบัดที่
ฮะ
ถ้ำกระบอก
สีลม
สีลุง <laughs> ซอย
สอง
อุ้ยทำไมต้องเป็นซอยนี้อ่ะ
เอา มึงไปซอยอื่นมันก็มีชะนีเต้นมึงจะไปทำมาอะไรล่ะมึงก็ต้องไปบาเก
โอ้ไม่ไปหรอกที่อย่างเงี้ย ต่อแหละ <laughs> รู้เลยถ้าดึงแมท หมดเวลาแล้วขอบคุณจีเฮิร์บหน่อยเร็ว
ฝากไว้ด้วยนะคุณผู้ชมนะฮะ G Herb นะคุณผู้ชมนะฮะกลิ่นปากแรงๆนะฮะฟันผุนะฮะหินปูนเยอะๆใช้
ครับ
G Herb เอาอยู่นะฮะ
ครับ
ต้องใช้ยาสีฟันเฉพาะที่เฉพาะจุดเท่านั้นนะฮะ
ใช่แล้ว
และคนที่ดื่มชากาแฟนะคะแล้วก็สูบบุหรี่อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเหม็นคูณ2นะคะเพราะฉะนั้นต้องแปรงด้วย
ครับ
G Herb ใช้นิดเดียวนะไม่ต้องใช้เยอะนะ
ครับ
ซื้อเป็นให้คุณพ่อก็ได้คุณแม่ก็ได้คุณเพื่อนก็ได้แฟนก็ได้นะคะหรือซื้อให้ ใครอ่ะ คุณลุงคุณป้าก็ได้
คนที่เรารัก
คนที่เรารักและเขามีปัญหากลิ่นปากแต่เราไม่อยากจะบอกเขาโดยตรงเราซื้อ G Herb ไปให้เขาพี่เชื่อว่า230น้องซื้อได้กันอยู่แล้วล่ะค่ะ
ครับ
1หลอดเนี่ยมี120กรัมใช้ได้3เดือนปัญหามันจะหมดไปนะคะน้องจะได้ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอีกต่อไปนะคะ
ครับ
วันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
230 บาทต่อ1หลอดส่งฟรีกับโปรนี้พร้อมโอนนะครับใครพร้อมโอนได้ราคานี้ไปเลยนะครับส่วนถ้าใครบอกว่าไม่อยากโอนเลยแต่อยากเก็บปลายทางได้ไหมเรามีโปรแกรมเก็บปลายทางเหมือนกันแต่ขอเพิ่ม30
ใช่ค่ะ
บาทนั่นเองนะครับใครสนใจนะครับติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์นี้เลยครับ0957184624 หรือ LINE แอดสุขภาพดีนี่เลยครับมุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ
หมดแล้ว สวัสดีครับ